นั้น demand ตัวลูกถ้วยเยอะ ตัววิศวกรรมก่อสร้างพวก substation ตัวสถานีไฟฟ้าย่อย โอเค ไม่เป็นตัวถ่วง ไบโอดีเซลไม่เป็นตัวถ่วง แล้วปีหน้าเขาจะเอาไบโอดีเซลเนี่ย จดทะเบียนในตลาดด้วยนะครับ แยกธุรกิจออกมาแล้วจดทะเบียนทิ้ง อันนี้อาจจะฟังแล้ว คนที่ฟังในห้องนี้อาจจะแบบไม่อยากไปซื้อหุ้น ไอ พี โอ ไอตัวไบโอดีเซลเขาเลยเหมือนกับฉีกของเน่าๆมาขายให้นักลงทุน นะครับแปลความหมายคือ เอ ไอ ที่ผ่านมาคือเจ๊งด้วยไบโอดีเซลนะฮะถ้าถ้าทุกคนเคยเห็นเคยเห็นงบเขาคือขาดทุน stock loss ด้วยไบโอดีเซลอย่างเดียวเลยแล้วเนี่ยเดือนธันวาเขาบอกจะส่ง filing ละแล้วกลางปีหน้าจะ ไอ พี โอ ก็คือเหมือนฉีกขายตัวเน่าๆเนี่ยให้นักลงทุนรายย่อยเขาไปถือนะครับตัวเองไม่ถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเองถือแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวแม่ เอ ไอ เองค่อนข้างดี นะครับแต่ถ้าความแนะนำความเห็นผมเลยไม่ควรไปซื้อตัวลูกเขาที่จะ ไอ พี โอ นะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับ เอ ไอ ผมว่า พี อี ก็ยังโอเค น่าจะ upside สักบาทสองบาท น่าจะได้เจ็ดบาทเจ็ดบาทเนี่ยน่าไปสักแปดบาทกว่าน่ายังเป็นไปได้นะครับก็คือลงมาย่อเก็บก็จะเห็นนะลงไปหกบาทตอนนั้นที่ตลาดลงมาตอนที่ประกาศงบแล้วลงอ่ะ ถ้าเห็นคือลงไปบาทเลยนะฮะทิ้งดิ่งเลยตอนนี้ก็ไล่กลับขึ้นไปบาทที่เดิมละคือลงก็มีคนรับ นะสำหรับตัว เอ ไอ พี อี โอเค
ครับไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบว่าไอ้
ไม่สูง ครับ
substation เนี่ยเขาเขาเขาใช้ power power transformer หรือว่า transformer เล็กๆธรรมดาใช้เป็น
ใช่ครับ
power เลยเหรอครับ
ตัว power หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเท่าที่คุยกับ เอ ไอ เลยนะครับผมถามเขาตรงๆเลย แล้วซื้อตัวหม้อแปลงจากใคร <laughs> เขาบอกธีรไทย นะว่าธีมเนี้ยคือธีมเนี้ยไฟฟ้าได้หมดก็ธีรไทยก็ได้ด้วย ครับ
เอกรัฐนี่ไม่ได้เลยนะครับ
เอกรัฐไม่แน่ใจฮะไม่แน่ใจจริงๆเพราะว่าที่เขาพูดมาเขาพูดตัวธีรไทยเป็นหลักนะอาจจะเป็นตัว power กับตัวนี้ไม่เหมือนกัน นะ ครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้เสริมไป <laughs> ก่อนจบเนี่ย เอ ไอ ไปแล้วตัวหนึ่งขอตัวสีไทยอีกตัวแล้วกัน สีไทยเนี่ยโอ้หุ้นขึ้นมาเยอะมากนะฮะจากไม่กี่บาทขึ้นมาน่าจะเป็นมาลีตัวที่น่าจะเป็นมาลีเลยมั้ง <laughs> ระดับมาลีนะฮะขึ้นตอนนี้สามสิบบาทก็ quarter สามเนี่ยคือ low season ของเขานะฮะ ต้องบอกก่อน quarter สามคือ low season แต่กำไรทำ new high นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สุดๆมากเลยนะฮะเพราะว่าสาเหตุหลักมาดูสาเหตุหลักก่อนทำไมกำไรไตรมาสสาม new high แล้วมันจะ sustain ไหม นะครับสาเหตุหลักที่กำไรไตรมาสสาม new high มีสอง factor ครับ factor ที่หนึ่ง คือสีไทยเนี่ย ผลิตขายชิ้นส่วนพลาสติกให้กับกลุ่ม auto ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดรายได้รวม เสร็จแล้วไอ้กลุ่ม auto เนี่ย เป็นกลุ่มที่ กำไรแย่ที่สุดในกลุ่มของเขาไอ้พวกถ้วยถ้วยชามเขาเนี่ยกำไรดีกว่า นะตัว auto เนี่ย กำไรแย่ที่สุดแล้วเขาก็ถูกบีบมาตลอดถูกกลุ่ม auto เนี่ยจะเป็นอะไรที่ถูกเจอวิบากกรรมมาตลอดนะครับคือพอเปลี่ยนโมเดลทีนึง model life สมมุตินี่แปดปีใช่ไหมฮะช่วงต้นก็ margin ดีปีที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด margin ก็จะค่อยๆหายไปเรื่อยๆเพราะถูกถูกไอ้พวก car maker ที่คนผลิตรถนะฮะรถบีบ margin ลงเรื่อยๆทุกปีสีไทยก็โดนอย่างนี้ทุกปีนะเขาเลยบอกว่าปีหน้าไม่เอาแล้วฉันตัดกลุ่ม auto ทิ้ง เป็นตัวถ่วงกำไร นะเป็นตัวถ่วงกำไรเขาเขาตัดทิ้งปีหน้าคือผลิตถึงแค่ไหนแล้วจบ เพราะนั้นเนี่ย ตอนนี้demand auto ดีมากๆนะผลิตกันไม่ทัน หาซัพพลายเออร์กันไม่ได้ไอ้พวกคนผลิตรถเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยศรีไทยช่วยผลิตหน่อยเถอะศรีไทยก็บอกว่า ไม่ให้ขึ้นราคาไม่ผลิต <laughs> ก็เลยก็เลยได้ขึ้นราคาในส่วนของชิ้นส่วน auto ทำให้ตัว Margin Quarter นี้ของศรีไทยเนี่ยทะลุขึ้นไปเลยทะลุ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ถามว่า sustain ไหมผมว่ายังต่อเนื่องในไตรมาสสี่และไตรมาสหนึ่ง นะครับเพราะ demand auto ยังผลิตกันเยอะอยู่ เสร็จแล้วเนี่ย พอเท่าที่ผมคุยนะต่อให้ปรับราคาตัวชิ้นส่วน auto ขึ้น กำไรของชิ้นส่วน auto ตอนนี้ก็ยังต่ำกว่าชิ้นส่วนพวกถ้วยไหชามของเขา เพราะนั้นปีหน้า เลิกผลิต auto ทิ้ง พอจบ quarter หนึ่งค่อยๆ ถอยทิ้งแล้วไม่ผลิตละ quarter สองหมดนะ quarter สามหมดอะไรเงี้ยค่อยๆเป็นศูนย์เพราะนั้น margin เนี่ยจะดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับ คือที่ผ่านมาเป็นตัวถ่วงมาตลอดนะฮะเสร็จแล้ว factor ที่สอง นะครับ factor ที่ สอง ที่ทำให้กำไรไตรมาสสาม new high แล้วผมเชื่อว่าไตรมาสสี่ไปต่อ คือโรงงานผลิตฝาขวดเป๊ปซี่ที่เวียดนาม อันนี้เคยได้ยิน story นี้กันนะฮะ น่าจะเคยได้ยินละก็คือฝาขวดน้ำพลาสติกอย่างเงี้ยครับ อันนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะฮะ <laughs> ขอโทษนะครับ จะเห็นว่ามันหนาๆ ความหนายังหนาๆอยู่ แต่ศรีไทยเนี่ยมันจะทำบางเฉียบเลย เคยเห็นบางบางยี่ห้อนะฮะ อ่า เทคโนโลยีเนี้ยเขาไปทำเป๊ปซี่ที่เวียดนาม นะครับ ตั้งโรงงานเรียบร้อยแล้ว แล้วเป๊ปซี่ก็โอเค บอกจะใช้ของศรีไทย แล้วเขากำลังเปลี่ยนรายการผลิตของเป๊ปซี่ที่เวียดนามเนี่ยทุกโรงให้ เป็นฝาขวดขนาดเล็กสำหรับศรีไทย นะไตรมาสสามเนี่ยแค่เริ่มผลิตนะฮะ ไตรมาสสี่ ไตรมาสสามเนี่ยผมคุยกับเขาตัวอัตราการใช้กำลังการผลิตของโรงเป๊ปซี่ที่เวียดนามเนี่ยน่าจะอยู่สักต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไตรมาสสี่เนี่ย เขา target น่าจะขึ้นมาสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับไตรมาสหนึ่งเนี่ย target เลยว่าเต็มกำลังการผลิตที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นภาพของกำไรของศรีไทยเนี่ยจะค่อยๆ ขยับเป็นไตรมาสสี่ดีกว่า สาม และก็ หนึ่ง ดีกว่า สี่นะเป็น earning up trend อย่างน้อย สอง ไตรมาสติด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าหุ้นอย่างเงี้ยลงซื้อนะฮะลงซื้อคือลงรับลงรับนะครับไม่ต้องกังวลเลย ยกเว้นว่าตลาดจะเกิดแบบวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะนั้นรับยังไงก็ไม่อยู่นะครับนั้นก็อย่ายื่นมือไปรับนะฮะถ้าเกิดถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ครับ target ก็ที่ผมทำไว้ต่ำๆอันนี้คือทำ safe safe นะฮะน่าอยู่ สามสิบห้า สามสิบหก สำหรับตัวศรีไทยนะครับ อ่ะครับ
พอดีเห็นพูดเรื่องมาลีขอความรู้เรื่องมาลี
อ่ามารีไม่เคยเข้าไป company visit ครับพูดตรงๆครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังว่าขึ้นมาคือ เรียกว่าอะไรในตลาดเขาชอบเรียกมารีเป็นไอ้นี่ไปแล้วฮะเป็นเป็นฮีโร่ไปแล้ว <laughs> ตัวเนี้ยมารีสองตัวเนี้ยมารีสาม นึกภาพออกไหมเหมือนแบบบอกเบคแฮมประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยบอกนี่มารีสอง นะศรีไทยเขาบอกเป็นมารีสองอีกตัวทีจีโปเขาบอกเป็นมารีสอง เนี่ยดรไพบูลย์แม่ดรไพบูลย์เขาบอกสีบอกทีจีโปเป็นมารีสองไม่รู้มันมารีสองจริงป่ะเนี่ยต้องรอดู
แล้วงั้นราคา เอ ไอ นี่ตอนนี้บนกระดาน
ตอนนี้มันต่ำเจ็ดแล้วฮะผมไม่แน่ใจหกบาทกว่า
ตอน หกบาท
ผมว่าก็คือลงก็คือรับได้ รับซื้อได้ฮะ
คุณคิดว่าแพงไหม
อ่าไม่แพงครับ
ราคาที่ที่อยู่ใน
พี อี ยังต่ำกว่าสิบเท่าอยู่เลยฮะตอนนี้
ราคาในกระดานตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ
คิดเอ่อคิดว่าไม่แพง
คิดว่าไม่แพงฮะผมว่าอ่า พี อี ตลาดตอนนี้มัน re-rate ขึ้นไปสิบสอง สิบสาม เท่าแล้ว บางตัวนี้ทะลุขึ้นไปสิบห้า เท่าเลยแต่ เอ ไอ ยังต่ำสิบเท่าเลย แล้วกำไรก็ดีด้วย เพียงว่าไตรมาสสองเนี่ยมันทำให้ทุกคนผิดหวัง อ่าเพราะว่าผู้บริหารเขาไกด์ว่าเฮ้ยไบโอดีเซลไม่น่าขาดทุนนะ ไม่น่าขาดทุน แต่สุดท้ายมาขาดทุนเอาสอง สองอาทิตย์สุดท้ายก่อนปิดไตรมาสสาม <laughs> ทำให้ทุกคนผิดหวังไหม
แล้วเขาผลิตไบโอดีเซลขายขายไบโอดีเซล
ใช่ครับเขาซื้อน้ำมันปาล์มดิบมาแล้วก็กลั่น
อ๋อแล้วก็
กลั่นแล้วก็ขาย
อืม
ตรงนี้พอเขาซื้อน้ำมันปาล์มดิบมา แล้วน้ำมันปาล์มดิบมันรูดแบบ <laughs> รูดลงมาตอนปลายไตรมาสสามอ่ะเขาก็รับไม่อยู่เงินก็เลยโดน โดนขาดทุนตรงนั้นไปครับ
ครับคงเป็นช่วงท้ายแล้วครับน่าจะได้อีกสักหนึ่งถึงสองคำถามมีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ อ่า ไม่มีนะครับก็แสดงว่าวันนี้เราก็มาได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการค้นหานะครับหุ้นเด่นในการวิเคราะห์เชิงปริมาณแต่ทางวิทยากรก็บอกว่าจริงๆหน้าที่นี้เป็น